เดี๋ยวผมจะกินอันนี้แล้วก็อันนี้รวมกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV ครับท่านผู้ชมครับเราก็เออห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับการรีวิวทุกๆอย่างนะครับโดยที่ไม่ใช่การ cast เกมนะครับ ใช่ครับ ห่างหายไปนานมากซึ่งวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมก็จะมาเออรีวิวนะครับผมท่านผู้ชมครับเออถ้าถามว่าวันนี้ผมอารมณ์ไหนล่ะครับก็คือแบบว่าอยากลองรีวิวอย่างอื่นบ้างนะครับแบบ ลองแบบทำอย่างอื่นนะครับที่แบบว่าไม่ใช่ cast เกมนะครับเออ cast เกมที่แบบมันจำเจบ่อยแหละท่านผู้ชมครับถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับมัน คือ ของกินซึ่งถ้าถามว่าของกินอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับเออเดี๋ยวผมจะหยิบมาเลยนะเออของกินแนวไหนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันนะฮะซึ่งผมซื้อมาสองชิ้นนะครับผมท่านผู้ชมครับคือผมหาเจอแค่สองอันนะครับของของกินอันนี้นะฮะ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูเลย นี่ โฟกัสดิ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับเออนี่ท่านผู้ชมครับแล้วก็นี้โอ้โห ขนมในตำนานครับท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนนะครับต้องคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับในวัยเด็กนะครับซึ่งในวัยผมนี่ตอนแบบเจ็ดแปดขวบนี่โอ้โหคือแบบไม่ต้องสืบเลยท่านผู้ชมครับกินทุกวันนะครับมันคือบุหรี่นะฮะหยอกหยอกไม่ใช่นะฮะเจ็ดขวบบ้า กินบุหรี่สูบบุหรี่วะซึ่งผมไม่ได้กินไอ้พวกนี้มันนานมากท่านผู้ชมครับสิบปีได้ครับซึ่งผมจะมาเออระลึกชาตินะครับเพื่อทุยระลึกความหลังนะครับว่ารสชาติพวกนี้นะครับมันเป็นยังไงนะท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดอันนี้ก่อนนะครับขนมอันนี้มีชื่อเรียกว่าหมากฝรั่งรสมิ้นท์ไอสัตว์นี่มันหมากฝรั่งรสมิ้นท์เฮียเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับมันคือตาแมวนะครับแมวดำโอ้โหตำนานมากขนมไอ้นี่นะฮะมาแกะกันเลยท่านผู้ชมครับอู้ยนี่ไงเชี่ยตื่นเต้นว่ะเฮ้ยผมตื่นเต้นจริงท่านผู้ชมครับคือแบบ เชี่ยไม่ได้กินนาน ไอ้ที่ปกติมันจะมีเสียงไม่ใช่วะโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้นะครับเหมือนบุหรี่ไหม เชี่ยโคตรเหมือนบุหรี่ดูดิแบบตอนเด็กใคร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 ซื้อมาทำอย่างนี้โคตรเท่ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองทำการแกะบุหรี่เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่บุหรี่นะฮะแต่มันคือขนมที่คล้ายๆบุหรี่นะฮะ นี่ท่านผู้ชมครับมันเป็นหมากฝรั่ง มันมันเกี่ยวกับเหี้ยวะ แบบ หมากฝรั่งเออซึ่งหลายคนนะครับจะเรียกมันว่าหมากฝรั่งใช่ป่ะท่านผู้ชมครับแต่ตอนเด็กเวียผมชอบเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ ยางหมาก <laughs> ขำหลายคนก็ถามกูว่ายางหมากคือเหี้ยอะไร กลิ่นเหมือนยางลบเลยวะโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการกินนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะฮะดำลึก อืม เฮ้ยอร่อยวะเฮ้ยรู้สึกถึงความเด็กเลยแป๊บนึง ขอขอขอเสพบรรยากาศนึง โอ้คือดีมากท่านผู้ชมครับมันทำให้ผมแบบ ระลึกความเด็กของผมนะฮะ แบบสองสามขวบโอ้โหสองสามขวบกินจังวะ ตอนเด็กตอนเด็กผมชอบทำเนี่ย แย่เลยแย่เลยโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองทำการแกะอีกอันนะครับผมท่านผู้ชมครับอันนี้คือขนมแบบว่า ในตำนานกันนะครับนี่ดู โอ้ตำนานมากผมไม่รู้นะครับว่าคนในวัยนี้นะครับยังกินกันอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าขนมแบบนี้นะครับคือหายากมากท่านผู้ชมครับแต่โชคดีนะครับที่แบบว่าเออหน้าปากซอยผมนะครับมีขายนะท่านผู้ชมมันจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้เว้ย เออดม กลิ่นแบบแปลกๆโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการกรินนะครับ เฮ้ยอร่อยท่านผู้ชมครับตอนที่ผมเอาใส่ปากครั้งแรกคือรสชาติแปลกมากรสชาติมันออกแบบ หวานครับแล้วก็มีความบ๊วย อืมประมาณนี้โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะดูจืดจางไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะกินอันนี้ แล้วก็อันนี้ รวมกันครับโอเคท่านผู้ชมครับเพื่อเอ่อรังสรรค์หารสชาติที่ดีนะครับผมจะพิสูจน์นะครับว่ารสชาติมันจะดีหรือจะเหี้ยนะครับมา รสชาติไอ้นี่คือน้ำเว้ย ตอนแรกรสชาติไอ้นี่คือน้ำบ๊วยแบบบ๊วยจี่เฮ้ยรสชาติมันแบบคือหวานอะหวานนำมากท่านผู้ชมครับเพราะว่าไอเนี่ยน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์วะ น้ำตาลคือแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออ ก็ได้อยู่นะแต่อย่าหากินเลยคือแบบ รสชาติเหี้ยวโอ้โหแต่ผมคิดถึงขนมในวัยเด็กผมมากท่านผู้ชมครับ คือไม่ได้กินนานมากนะฮะเออเนี่ย ดีดีโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็เออของการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับผมจะพยายามอ่านทุกเม้นต์เลยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ